รู้ได้อย่างไรว่าร่างกายกำลังขาดโปรตีน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ หลาย ๆ ท่านประสบปัญหาในภาวะการขาดโปรตีน จะมีสัญญาณอาการต่าง ๆ ดังนี้ 1. รู้สึกอ้วนขึ้น เพราะโปรตีนจะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด 2. อารมณ์แปรปรวนหรือรู้สึกกังวล เพราะกรดอะมิโนจะเป็นตัวสร้างสารสื่อประสาทที่ควบคุมอารมณ์ได้ 3. บาดแผลหายช้า เพราะโปรตีนจะช่วยซ่อมแซมร่างกาย 4. อาการ brain fog กินโปรตีนให้เพียงพอจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การเรียนรู้และเพิ่มทักษะต่างๆ 5. จะมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออยู่เสมอๆ 6. จะมีปัญหาในการนอนหลับ การกินอาหารที่มีโปรตีนสูง จะช่วยในเรื่องผลิตกรดอะมิโนทริปโตเฟน 7. มีปัญหาในการย่อยอาหารทำให้ท้องอืดเฟ้อได้ง่าย 8. มีปัญหาด้านกระดูก เพราะโปรตีนจำเป็นสำหรับการดูดซึมแคลเซียม 9. เส้นผม เล็บ ไม่แข็งแรง เนื่องจากโปรตีนเป็นส่วนประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อ 10. คอเลสเตอรอลสูง ผลมาจากการอักเสบที่เพิ่มขึ้นจากความไม่สมดุลของฮอร์โมน ถ้าคุณมี 10 อาการที่พูดมานี้ ให้รับรู้ว่าร่างกายคุณกำลังขาดโปรตีน รีบหาโปรตีนมาเสริมสร้างร่างกายให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ